โยโอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟสายสีแดงอ่อนนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ เป็นการนั่งครั้งแรกของเราสองคนเลยนะคะ
ใช่ ก็คืออันเนี้ยก็คือเรามาทดลองนั่งก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์อ่ะ คุณแฟนเราอ่ะจะต้องไปขึ้นรถ
สายใต้
ทัวร์ที่ใช่สายใต้นะครับ
คนเดียว
อืม <laughs> กลับบ้านคนเดียวนะ
ใช่
รอบนี้
คนนี้กลับสุพรรณ
ใช่
คนนี้กลับใต้
ก็คือเราอ่ะจะมาลองนั่งเพื่อที่ว่าวันจริงอ่ะ
เราจะได้รู้เวลาค่ะทุกคน
อ่า เราจะได้คำนวณเวลาถูก เพราะว่า รถทัวร์ที่จองไปอ่ะก็คือตอนหกโมงครึ่งนะครับ ก็คือ เราคิดว่ารถไฟสายสีแดงอ่ะน่าจะเป็นทางเลือกที่ไวที่สุด เพราะว่าวันนั้นอ่ะรถน่าจะติดด้วย
ใช่ น้องรถติดแน่นอน
อ่า ใช่
แล้วก็สายสีแดงก็น่าจะคนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เรามาคนน้อยมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ดีแล้วแหละ คิดว่าวันจริงอ่ะเวลาก็คงไม่คลาดเคลื่อนจากนี้หรอก
ใช่
เห็นเขาบอกว่านั่งรถไฟสายสีแดงจากตรงบางซ่อนนะครับ ไปตลิ่งชันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีประมาณนี้นะครับ
อือหือตรงนี้น่าจะต้องขึ้นซับไตเติลให้คนฟังไหม
อาจจะ
คนดูเผื่อว่าไม่ได้ยิน
ทุกคนใช่ก็คือตอนนี้คือเสียงเสียงค่อนข้างดังนะทุกคน
เหมือนเหมือนรถไฟฟ้าญี่ปุ่นเลยอ่ะไม่เคยไปนะ
เออเหมือน feel เหมือนเหมือน feel ญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> ใช่
แต่ไม่เคยไปญี่ปุ่นนะ
ถ้าผมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นทุกคนจะเชื่อไหม
อุ้ยนี่แต่งตัวได้อยู่นะแต่งตัวญี่ปุ่น
อ่ะ เออโอเคทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากที่เราถึงสถานีตลิ่งชันนะเราก็จะ
ไปสำรวจ
อ่าสำรวจเส้นทางนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่ห้วยขวางนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะครับอ่าซึ่งเป็น่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยใช่ไหม
ใช ใช่
ใช่
ก็ยังไม่เคยไปไหว้เลยนะทุกคน
ใช่ก็
ก็เลยว่าจะลองไปไหว้ดู
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะทุกคนที่ออกมาเที่ยวเล่นในเมืองอีกแล้วนะแต่ตอนนี้เรากำลังออกนอกเมือง
ใช่ จะบอกว่ารถไฟสายสีแดงออกตรงเวลาแล้วก็เร็วด้วย
<laughs> ใช่
นั่งจากบางซ่อนไปตลิ่งชันก็คือข้ามไปแค่สถานีเดียวเองทุกคนก็คือสถานีบางบำรุงก็จะถึงเลยตลิ่งชัน
รถไฟ ใช่ และรถไฟเขาก็ค่อนข้างดูดีโอเคเลยนะ
สะอาดด้วย
ใช่
คนน้อยด้วยชอบแหละ
ใช่ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปสำรวจเส้นทาง แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟ กลับไปที่สายสีน้ำเงินเพื่อจะไปที่ห้วยขวาง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีตอน ขึ้นรถไฟสีน้ำเงิน นะทุกคน <laughs> ติดกันแล้วโอเคครับแล้วเจอกัน
A few moments later.
โอเคทุกคนก็หลังจากที่ไปสำรวจตรงสถานีตลิ่งชันมาแล้วนะก็เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางกลับมาที่
ใช่ บางซื่อ
บางซื่อนะครับ
หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง
อือฮึ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับเพื่อที่จะไปห้วยขวาง
ใช่ อาร์ บูไล
สีน้ำเงิน
ไปกัน
เรียบร้อย ก็ปกติก็เราก็ไม่ค่อยได้มาเปลี่ยนสายที่สถานีบางซื่อเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบ
บางซื่อ
<laughs> โกโก้หน่อย แต่ก็ถือว่า
หลากหลายค่ะเรามารถเมล์บ้างรถไฟฟ้าบ้างจะได้รู้เส้นทาง
ใช่ ใช่ วันนี้ก็คือเหมือนแบบได้ รู้เรื่องการเดินทางสาธารณะที่มากขึ้นนะ
ใช่ คนเริ่มเยอะแล้วพอสีน้ำเงินอะ
ใช่
<laughs> สีน้ำเงินไม่เหมือนสีแดงอะสีสีน้ำเงินคนจะเยอะมากเป็นปกติอยู่แล้ว
ถูกต้อง และยิ่ง
สีแดงคนน้อย
ยิ่ง
สีแดงกับสีม่วงคนน้อย
ใช่ยิ่งถ้าเป็นตอนเช้าของสีน้ำเงินนี่คือแบบ ตายห่าเลยอะบอกเลยทุกคน
ใช่ แล้วก็เขินๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถือกล้อง
หืม ทำไมอะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไป ซื้อตั๋วให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้วยขวางนะทุกคน แล้วเจอกัน
ดำอ่ะ ไปกันเลยใช่ไหมถ้าขึ้นไปปุ๊บถึงเธอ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 ใช่ไหมแล้วต้องออกทางออกสี่
อืม
ก็เรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยอยู่เลยเออสวยจังสวยจังอะ
หน้าเดิมๆหน้าเดิมๆนะทุกคน
อยู่แต่คนหน้าเดิม
ผู้ร่วมเดินทางของเราก็หน้าเดิมๆนะครับ อือฮึ <laughs> ไปครับทุกคนก็
ๆไหนใช้ชั้นน้ำญี่ปุ่น
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือไป กราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะครับ อืมอันนี้ก็คือเป้าหมายของเรานะครับ อ่าโอเคครับทุกคน ตอนนี้เหมือนจะได้คอนเทนต์เพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็คือ
เหมือนกันวะ
มีคนชวนไปทำคอนเทนต์ที่สวนเบญนะครับ
ในอิน ไปไหมไปไหมไปดูพระอาทิตย์ตก
เหมือนจะมีคอนเทนต์งอก
ไปไหมไปไหมสวยอยู่นะเนี่ย ไม่หมายถึงว่าริมมันนั้นที่กูไปนั่งไหนผู้อ่ะบรรยากาศดีอยู่
โอเคครับทุกคนก็ พอเดินออกมาจากสถานีนะครับ ก็ เดินย้อนกลับไปนะครับ ทางนี้ นะทุกคน ก็จะพบกับเป้าหมายของเรา
แค่ไปได้อยู่ว่ามันมันไม่ใช่พัน
ก็เดินย้อนมาจากตรงสถานีรถไฟฟ้านะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเจอ แยกตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับ
บอกให้ข้ามเมื่อกี้บอกให้ข้ามถนน แล้วไม่มองทางซ้ายเลย
อ่า จะไปฝั่งนู้นนะจะไปไหว้อะไร
เอาจะเริ่มจะเริ่มไหว้เลยห้ามถ่ายรูปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
อ้าวเรียบร้อยไง เราไม่ถ่ายรูปเราถ่ายวิดีโอไงได้ไหมอะ โอเคทุกคน ก็คือตรงนี้ห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่เราถ่ายวิดีโอเป็นไรไหมอะ โอเคครับทุกคนก็ตะกี้ที่บอกห้ามถ่ายรูปนะก็คือช่วงที่มัน
จอดตรงว่า
เขาเรียกว่าไงอะช่วงที่สถานที่ตรงเนี้ยกำลังกำลังแบบ กำลังบูมอะทุกคนก็คือช่วงนั้นมีคนมาถ่ายคอนเทนต์เยอะแล้วแบบมันวุ่นวายเกินไงเขาก็เลยแบบห้ามถ่ายรูปนะแต่ว่าก็คือ ตรงเนี้ยก็คืออาจจะแบบแอบแบบถ่ายได้บ้างนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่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 แน่ใจนะครับทุกคนแต่ก็พยายามถ่ายให้ทุกคนดูนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆคร่าวๆนะทุกคน ก็ จะมีคน แวะเวียนเข้ามากราบไหว้อยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็ตะกี้ผมก็ไป กราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะก็คืออ่าเขาจะมีที่เป็นหนูของพระพิฆเนศนะครับทุกคนก็คือให้เรามากระซิบขอพรได้นะครับอืม
ชื่อคือบอกชื่อไปยังว่าเขาคือหนูอะไร
หนูเออหนูชื่ออะไรนะ
หนู มุสิกะ มุสิกะ
มูสิกะนะครับ
ใช่
ก็คือเป็นหนูที่กระซิบแล้วก็ขอพร
ใช่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไปบอกพระพิฆเนศต่อ
ใช่ อืม
ให้
อ่าตามนั้นนะทุกคนนี่คลังความรู้ของเรา โอเคครับทุกคนก็ ไปกราบไหว้ขอพรเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ยกหนูขึ้นแล้วสองรอบเลย
<laughs>
แม่เรากระซิบไปแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปที่สวนเบญนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นจากกิตี
ไปทำอะไรนะ
เออไปนั่ง เอออะไรนะดู feel ดูอะไรมันมีแบบ
ใช่เหรอตะกี้บอกไปจิบเบียร์จิบอะไร
อ่ะ โนจ้าไม่ได้พูดอ่ะ
อ้าวเหรอ
โนจ้ะโนจ้ะ
<laughs>
feel แบบว่านั่งอะไรนะจิบเบียร์ดูดนตรีอะไรเมื่อกี้น่ะพูดน่ะ
ใช่
โอ้
จิบเบียร์ฟังดนตรีแบบชิลๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้พูดฉันโดนใส่ร้ายทุกคนเก้าแล้ว
<laughs>
ใส่ร้ายทุกคน แปด
ไม่ไม่ไม่
ใส่ร้ายสองคนนี้ชอบใส่ร้ายจ้ะ
ตะกี้พูดจริงๆ
งงอะอะไรอะ
<laughs>
你说什么
ไป
ปวดเชื้อใช่
เรียกว่าไงดีหลังจากขอพรเสร็จก็รู้สึกว่าแบบ ก็
มันก็เขาเรียกว่าช่วยทางจิตใจเราแหละ
อ่า ช่วยทางจิตใจมันก็
อืม
แบบว่ามันช่วยให้จิตใจเรา สบายใจขึ้นอ่ะมันช่วยให้แบบอืม
คือเรารู้อยู่แล้วว่าผลนะมันไม่ได้มาจากการมากราบไหว้หรอกมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยแต่ว่า
ใช่
มันก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
เราสบายใจขึ้น
อือฮึ
อะไรอย่างนี้
ใช่ ก็นั่นแหละครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อเลยนะครับก็ ผมสำหรับผมนะผมมันเป็นคนที่ห้าสิบห้าสิบนะอ่าแต่ว่าก็ที่มาไหว้ก็คือเหมือนแบบให้ตัวเองสบายใจด้วยแล้วก็แบบอยากลองขออะไรแบบนี้ดูบ้างนะครับเพราะว่าปกติก็ไม่ใช่คนที่ อ่าเรียกว่าไงเป็นสาย
ขอพรสายมู
อ่าใช่ปกติก็คือไม่ใช่สายมูนะครับอืม
อ่านี่คนนี้สายมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
คือว่าเคารพ พ่อเนาะเรียกว่าพ่อใช่ไหมพระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ เคารพมานานแล้ว
ใช่นานแล้ว
แต่เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือเชื่ออย่างมีสติ
อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะเออใช่ใช่อย่างสติแล้วก็ แล้วก็เข้าใจว่าแบบเออการที่เราอ่ะถ้าจะเชื่อเราก็ต้องเปิดใจใช่ไหมล่ะแล้วเราแล้วท่านถึงจะให้เรา
อืม อืมเราก็ต้องเปิดใจด้วย
แล้วก็ที่ผ่านมาคืออันนี้เราก็ไม่ได้นะมันก็เป็นที่ตัวเราด้วยแต่ว่า
อืม
หลาย ๆ หลาย ๆ อย่างอ่ะมันมันตัวเขาเรียกว่าอะไรพอขอแล้วมันก็ไปเป็นตามที่แบบเราขอด้วยการกระทำของเราเองด้วยแล้วก็แบบ
อืม
แบบเหมือนใจพอพอใจมันมีที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าแบบเหมือนเหมือนมันมีกำแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีที่ยึดเหนี่ยวให้เราแบบนำพาไปเขาเรียกแรงดึงดูดอะทุกคนแบบว่า
อ่า อ่ามันมีแรงดึงดูด
เราอยากได้สิ่งนี้เราไปขอท่านแล้วเราคิดคิดว่าแบบท่านจะให้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงนะทุกคนการดำเนินชีวิตอ่ะอันนี้เราก็เชื่อเหมือนกันเรื่องแรงดึงดูดเราต้องคิดว่าเราทำไม่ได้เราจะทำสิ่งนั้นไม่ได้เราจะมองเราต้องมองเห็นภาพมันให้ชัดเจนคือต้องต้องแบบต้องเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นจริง่อ่ะมันจะเกิดขึ้นจริงจริง
ใช่ ใช ใช่แบบเอ้ยท่านจะให้เราท่านต้องท่านให้เราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจะนำพาแบบสิ่งที่เราอยากได้เข้าหาตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ก็เชื่อในกฎแรงดึงดูดเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะมันอ่ะทั้งเรื่องที่แบบว่า เรื่องที่เราจะขอจริงๆไม่ไม่บอกใครด้วย
อือฮึ
คือเก็บเป็นความลับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะตาที่สามหรอหรือคนที่ไม่หวังดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยจะคิดแบบว่าทำให้พรของเราไม่เป็น
อือฮึ
เขาจะส่งพลัง
จริง
toxic มาให้เรา
ถูกเราจะไม่มีทางบอกใครว่าด้วยพลังให้เราอะมองเห็นภาพคนเดียวก็พอเพราะเราจะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองไง
เออ
ใช่ถูกต้องแล้วเราก็เลือกที่จะไม่บอกใครแล้วก็เราโทรทูพระพิฆเนศไง
ใช่ ถูก เออ
ให้พระพิฆเนศท่านรู้แค่คนแค่แค่องค์เดียวจบคนท่านจะไม่มีแรงดึงดูดลบๆมาหาเรา
ถูก
ถูกต้อง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
มูมูนะคะวันนี้แบบสายมู
ใช่มาเจ๊กิ่ง
สายมูจ๋าเลย
มากับเจ๊หญิงต้องสายมู
ต้อง
<laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนั้นอย่างที่สาวๆได้เล่าไปนะครับอืม อ่า วันนี้ก็ใช่
ร้อนเนาะ
ก็เป็นอีก ครึ่งวันเนาะ
อืม
<laughs> เรียกว่าหนึ่งวันไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกครึ่งวันเนาะที่ เราได้มากราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็มาเที่ยวเล่นในเมืองเป็น
ใช่
อี พี สอง นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหนมากมายนะครับ คือเป้าหมาย ของเราก็คือตั้งใจที่จะมากราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศอยู่แล้วนะครับ ส่วนหลังจากนั้นจะไปที่ไหนต่อก็คือเป็น เขาเรียกว่า
แล้วแต่เออ
นอก plan เนาะ นอกแผนของเรานะครับทุกคน โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับผม
ไปร้องสตริงเฉยแล้วเป็นแบบผู้คนนั้นอะคือคนที่
ปิ้ง วาร์ปมาแล้วทุกคนที่สวนเบญนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ศูนย์เศรษฐกิจ
ใช่ ตอนนี้อยู่ข้างในศูนย์เศรษฐกิจนะ เพราะว่า
ใช่
ตะกี้ก็คือมาถึง ก็ไปแวะทานอาหารนะครับ
ใช่ค่ะหา
<laughs>
ข้าวกินกันใน food court ของศูนย์เศรษฐกิจ
ใช่ อืม <laughs> เป็นข้าวเย็นไปเลยเนาะก็จะได้ไปเดินเล่นแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาจะได้
กลับไปนอน
กลับ ไปนอนเลยนะครับทุกคน ก็จริงๆก็เราเคยมาแล้วเนาะศูนย์เศรษฐกิจอะ ตอนนั้นมาสองคอมอืม
ใช่หลายครั้งแล้ว
ตอนนั้นมาถ่ายรูปแป๊บๆแล้วก็กลับนะครับ
อืมตอนยังไม่มีกล้องถ่ายถ่ายคอนเทนต์
ใช่ ใช่ คือตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำคอนเทนต์เลยนะครับก็
ช่วงสิงหามั้งที่แบบวันเกิดเขาอะที่เรามาเดินเล่นกันอะ
ใช่ไหม อ่า น่าจะนะ
อืม ใช่แหละเพราะว่าเราไปทำบุญกันที่วัดมังกร
อ๋อ อืม
แล้วก็เที่ยวกันเล่นกันที่นี่วันนั้น
ใช่
ช่วงวันเกิดวันที่สิบสองมั้งวันหยุดวันแม่
อือฮึ ไปปั่นเรือเป็ดไหม
ไปเลยเป็ดเหรอเอาไหมกิ่งไปเลยเป็ดไหม
เออ
เออน่าสนใจอยู่นะ
แล้วจะปั่นยังไงอะสามคน
แต่มันต้องสองคนนะดิ
เออ
วาย
ก็ให้กิ่งเกาะหลังคาไปก่อน
นั่งสามคนได้
ได้ไหม
ไอ้กิ่งนั่งตรงกลาง
ไหมอ่ะ ลองถามเขาดูไหมล่ะ
บ้ามันจะจมไหม
ไม่ชอบหรอ
อันนี้ออกได้ใช่ปะ
<laughs> ทุกคน
เฮ้ยมันต้องดูว่ามันใหญ่ก่อนถ้ามันใหญ่มันนั่งได้
ไม่ทางนี้ออกไม่ได้หรอก
ทุกคนเรือเป็ดนี่มันนั่งสามคนได้ไหม
พอดีมาเป็นขี้อะค่ะไม่ได้เป็นคู่
<laughs> ใช่
กูสินะเป็นพี่
เป็นสตีฟกูอย่างนั้นเป็นขี้เมื่อก่อนนะฉันเคยเป็นสตีฟมาก่อนตอนนางคบกับพี่แก่นแล้วฉันเป็นสตีฟตลอดฉันเป็นขี้ตลอด
นี่ ฮะ
ฉันเป็นขี้ตลอด
ไม่ฉันไม่เคยพาเธอไปไหน
ไปดูหนังนั่งสามคนค่ะ ฉันนั่งข้างมันค่ะแล้วก็แฟนนั่งข้างๆค่ะฉันเป็นสตีฟมาโดยตลอด
สตีฟอะไร สตีฟโรเจอร์
ใช่ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหมอะไรนะอะไรแล้วใช่ไหมพูดว่าสตีฟอะ
ใช่สตีฟเลยนั่นเหรอ
ใช่
สตีฟที่เล่นส
ที่ทุกคนในชีวิตจะมีสตีฟเป็นของตัวเองอะค่ะ
สตีฟใน Stranger Things นะ
ไม่ใช่ และนี่คือสตีฟณช่วงเวลาของเราใช่
ในวันนี้
เพราะว่าเราก็เคยเป็นสตีฟในช่วงเวลาของนางมาก่อน
สตีฟอะไรจะสวยขนาด
มันไม่ใช่มันคือแบบ
เออเข้าใจเข้าใจฟิลค่ะเข้าใจ get you นี่
โอเคทุกคนนี่ สวนเบญของเรานะครับ เอ๊ะสวนเบญของเราเฉย
ของเราเลยเหรอ
โอ้โห
ของเธอเลยเหรอ
ไปรวยซะแล้ว โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ออกมาจาก ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะทุกคนก็มาเดินเล่นที่สวนเบญนะครับ ก็ไม่ได้เดิน รอบสวนนะทุกคนก็คือเดินมาแค่นิดเดียวนะครับ ก็คือเดินมาแค่ช่วงที่เป็นเป็ดที่ปั่นตรงนี้นะทุกคนที่แรกว่าจะไปปั่นนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใจไม่ปั่นดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีคนปั่นเลยอะตอนเนี้ยเนี่ยทุกคนดูดิ
ไม่รู้เขาไม่ให้ปั่นมั้ง
ใช่เนี่ย คือแบบ นิ่งเลยอะไม่มีคนเลย นะครับ ก็เลยไม่ได้ปั่นนะครับ ก็เลยแบบมานั่งเล่นตรงใกล้ๆแถวนี้แทนนะครับ ก็ ถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็รับลมชมวิวกันแบบชิลๆนะครับ
ใช่ค่ะเขาก็จะมานั่งปิกนิกกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยก็มีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
<laughs> ถ้าใครแบบว่าอยู่ใกล้ๆก็ลองออกมา ที่สวนเบญได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อยู่แต่ในห้องก็ก็เบื่อนะครับ หรือว่าแบบ
เบื่อเบื่อมาสองรอบสามรอบแล้ว
ทำงาน เออ
ทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งพักได้
<laughs> เออ ทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งพักนะครับ อาจจะเหนื่อยกว่าเดิมก็ได้ <laughs> เราเล่นนะครับ ก็คือมาพักฮีลใจนะครับ หลัง
นี
เลิกงานเนาะ
่
โอเคทุกคนก็เดี๋ยว เราก็จะนั่งตรงนี้อีกสักแป๊บแล้วก็จะ
กลับแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วนะครับ
Six and a half hours later.
โยโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้กลับมาถึงที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระหว่างทางกลับมาก็ไปแวะซื้อนี่ หอยทอดมานะครับ <laughs> กันหิวยามดึกนะครับ ขนาดว่า กินข้าวเย็นไปแล้วนะครับ ก็คือ ที่ไปสวนเบญนะทุกคนก็คือเราไปถึงตอนประมาณห้าโมงแล้วก็ไปนั่งกินข้าว อยู่ประมาณสามสิบเกือบสี่สิบนาที ก็คือเราออกมาจากศูนย์เศรษฐกิจอะตอนประมาณห้าโมงสี่สิบก็คือ เกือบจะมืดแล้วนะครับ ก็เลยไปได้แค่นั้นจริงๆอ่ะอยากจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ แล้วก็มีแผนว่าจะปั่นเรือเป็ด <laughs> แต่ก็เวลาไม่พอนะครับ อืม แล้วก็สาวๆก็
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันด้วย ก็เลยแบบโอเคไปได้แค่นั้นก็เลยไปนั่งรับลมชมวิวนะครับ ก็ Vlog เที่ยวเล่นในเมืองนะครับ ครึ่งวันของเราก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย